น่ะ เนี่ย กาคือโหเด้ อยู่ฮอดแต่บ่บินหนีเลยพี่น้อง มันแปลกอยู่เด้อเนาะ พี่น้องเห็นอีหยังบ่จ้า กา การคือบ่ฮ้องนี่ล่ะพี่น้อง บินเลยจ้ะล่ะพี่น้อง ซ้ำนี่ล่ะให้พี่น้องเบิ่งเนาะมาบอกนำอยู่พี่น้อง หันมาบอกน้ำใจต่ออยู่พี่น้อง กาก็ได้ ให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ กายังมาอยู่ไกลคนแท้ เอามาให้พี่น้องเบิ่งเนาะ โอ้เราบ่หนีตัวละพี่น้องนั่น บ่หนีได้จ้ะ เบิ่งด้วยจ้ะเบิ่งนำกัน นะ บินเลยจ้ะล่ะพี่น้อง ซ้ำนี่ล่ะให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เออตักน้ำให้กล้วยกับแปลกกันเลยพี่น้อง เมื่อเช้านี่ก็พ่อก็บ่บินหนีเลย นั่น เนี่ย กาคือโหเด้ อยู่ฮอดแต่บ่บินหนีเลยพี่น้อง มันแปลกอยู่เด้อเนาะ น่ะ พี่น้องเห็นอีหยังบ่จ้า กา การคือบ่ฮ้องนี่ล่ะพี่น้องเดี๋ยวเนาะ มาบอกเลขนี่เด้อกาเอ้ย ก็อยู่น้ำกล้วยเนาะ กาก็อยู่น้ำกล้วย อยู่ใกล้ๆนี่พี่น้อง พี่น้องเห็นอีหยังบ่จ้า กา การคือบ่ฮ้องนี่ล่ะพี่น้อง อยู่นำกันกับกล้วย โอ้ยฮอดบ่บินพี่น้องเนี่ย ยังบ่บินหนีอยู่พี่น้อง ให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ กายังมาอยู่ไกลคนแท้ พี่น้องเห็นอีหยังบ่จ้า กา การคือบ่ฮ้องนี่ล่ะพี่น้องเดี๋ยวเนาะ มาบอกเลขนี่เด้อกาเอ้ย ก็อยู่น้ำกล้วยเนาะ กาก็อยู่น้ำกล้วย อยู่ใกล้ๆนี่พี่น้องเดี๋ยวเนาะ มาบอกเลขนี่เด้อกาเอ้ย ก็อยู่น้ำกล้วยเนาะ กาก็อยู่น้ำกล้วย อยู่ใกล้ๆนี่พี่น้องเนี่ย กาคือโหเด้ อยู่ ฮอดแต่บ่บินหนีเลยพี่น้อง มันแปลกอยู่เด้อเนาะ แม่ถ่ายนี่เด้อกา ถ่ายลงคลิปซื่อๆดอก นั่นพี่น้อง แต่บ่บินหนีเลยพี่น้องนั่นแหละ กาแล้วบ่บินพี่น้องเห็นบ่จ้า มันบ่บิน ให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ กายังมาอยู่ใกล้คนแท้ อยู่นำกันกับควาย โอ้ย ฮอดบ่บินพี่น้องเนี่ย ยังบ่บินหนีอยู่พี่น้อง เออ ตักน้ำให้ควายก็แปลกคือกันเด้พี่น้อง มื้อเช้านี่ก็พ้อก็บ่บินหนีเลย นั่น เบิ่งเด้อจ้า เบิ่งนำกัน นะ กาเอ้ย กา มาเลี้ยงควายให้ยายต่อบ่ กา อีหล่า อีหล่าหรือบักหล่า มันใกล้ๆอย่างนี้พี่น้อง นะ มาอยู่นำควายยายต่อนี่แหละพี่น้อง มาเลี้ยงควายให้ยายต่อบ่ เอามาให้พี่น้องเบิ่งเนาะ โอ้ เราบ่หนีตัวละพี่น้อง นั่น บ่หนีเด้อจ้า กาเอ้ย กา มาเลี้ยงควายให้ยายต่อบ่ กา อีหล่า อีหล่าหรือบักหล่า ได้ยินบ่ แปลกอยู่เนาะ เบิ่งเด้อจ้า ยายต่อมาตักน้ำให้ควายเนาะ ได้ยินบ่พี่น้อง มันน่ะบ่หนีเนาะพี่น้อง เบิ่งแหน่ อยู่ไกลอยู่เด้พี่น้อง ส่ำนี้ธรรมดากาสิบิน มาเว้านำอยู่พี่น้อง หันมาเว้านำยายต่ออยู่พี่น้อง กาก็ได้ พี่น้องเห็นอีหยังบ่จ้า กา กาคือบ่ฮ้องอยู่นี่ล่ะพี่น้อง มันใกล้ๆอย่างนี้พี่น้อง นะ มาอยู่นำควายยายต่อนี่ล่ะพี่น้อง มาเลี้ยงควายให้ยายต่อบ่ กาแล้วบ่บินพี่น้องเห็นบ่จ้า มันบ่บิน พี่น้องเห็นอีหยังบ่จ้า กา การคือบ่ห้องนี่ล่ะพี่น้อง ยินบ่พี่น้อง มันน่ะบ่หนีนะพี่น้องมึงเนี่ย ฮะยินบ่มาบอกเลขได้แนว <laughs> เอ้ย ฮะ น่ะพี่น้อง ฮะยินบ่มาบอกเลขได้แนว <laughs> เอ้ย ฮะ น่ะพี่น้อง เอ้ยกาก็มาอยู่ไกลมันก็ยังบ่บินอยู่เนาะพี่น้อง ไกลๆนั่งเลยจ้ะนี่ บินเลยจ้ะล่ะพี่น้อง ซ้ำนี่ล่ะให้พี่น้องเบิ่งเนาะหนีเลยเด้อพี่น้อง เบิ่งแน่ ซ้ำนี่ล่ะเด้อจ้าบ่ยินบ่พี่น้อง มันน่ะบ่หนีเนาะพี่น้องมึงแน่ บินเลยจ้ะล่ะพี่น้อง ซ้ำนี่ล่ะให้พี่น้องเบิ่งเนาะยินบ่ แปลกอยู่เนาะ เบิ่งเด้อจ้า เฮ็ดต่อมาตักน้ำให้ควายเนาะ บินเลยจ้ะล่ะพี่น้อง ซ้ำนี่ล่ะให้พี่น้องเบิ่งเนาะยินบ่ แปลกอยู่เนาะ เบิ่งเด้อจ้า เฮ็ดต่อมาตักน้ำให้ควายเนาะ ให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ กายยังอยู่ไกลคนแท้ อยู่นำควายได้พี่น้อง มันก็อยู่นำควายได้นะพี่น้องเนาะ มันไกลๆอย่างนี้พี่น้อง มาอยู่นำควายยายต่อนี่แหละพี่น้อง มาเลี้ยงควายยายต่อบ่ มันไกลๆอย่างนี้พี่น้อง มาอยู่นำควายยายต่อนี่แหละพี่น้อง มาเลี้ยงควายยายต่อบ่ เอ้ยกาก็มาอยู่ไกลมันก็ยังบ่บินอยู่เนาะพี่น้อง ไกลๆนั่งเลยจ้ะนี่ อยู่ไกลอยู่เด้พี่น้องสมัยธรรมดากาสิบิน พี่น้องเห็นอีหยังบ่จ้า กา การคือบ่ห้องนี่ล่ะพี่น้อง มันไกลๆอย่างนี้พี่น้อง มาอยู่นำควายยายต่อนี่แหละพี่น้อง มาเลี้ยงควายยายต่อบ่ เอ้ยกาก็มาอยู่ไกลมันก็ยังบ่บินอยู่เนาะพี่น้อง ไกลๆนั่งเลยจ้ะนี่ มันใกล้ๆอย่างนี้พี่น้อง น่ะ มาอยู่นำควายยายต่อนี่แหละพี่น้อง มาเลี้ยงควายยายต่อบ่ เดี๋ยวเนาะ มาบอกเลขนี่เด้อกาเอ้ย ก็อยู่นำควายเนาะ กามาอยู่นำควาย ฮะ อยู่ใกล้ๆนี่พี่น้อง หนีเลยเด้อพี่น้อง เนี่ย